สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ลายเบสิกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีลูกปัดสีทองนะคะ เอาไว้ติดเกสรตรงนี้นะคะ หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ แบบนี้เลย เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์สองนะคะ เราจะตัดมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาสิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สาม เข้ามาในห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ นำเหรียญนะคะ มาวางนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ พับขึ้นมา เส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นสั้นด้านขวามือ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านบนแล้วก็สอดลงมาด้านล่างนะคะ ด้านขวามือ พอเราสอดครบแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ เราจะมาทำมุมด้านข้างตรงนี้นะคะ มุมแหลมด้านข้างนะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา แล้วก็บิดปลายริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วนำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ใช้นิ้วโป้งลงดันตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ แล้วก็ดึงเส้นนี้นะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่สอง เส้นนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ พับริบบิ้น ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา แล้วก็บิดริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ดึงให้ปลายแหลมนะคะ อาจจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ ทั้งสี่กลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะทำเส้นยาวนะคะ ตรงนี้ เส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาตรงๆเลยนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดไปตรงๆเลยนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ ก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงกลีบแบบนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาตรงๆนะคะ สอดตรงช่องนี้เลย แบบนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เส้นที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ดูกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เส้นยาวทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ ฐานของเราก็จะได้แน่นนะคะ แล้วก็สอดค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ตัดออกทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็จะมาติดลูกปัดกันนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยจับนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ยิงกาวนะคะ ยิงกาวร้อนนะคะ แล้ววางให้ตรงกลางนะคะ วางให้ตรงกลาง แล้วก็กดให้กาวเขาติดนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ